สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังและที่สำคัญก็คือให้กำลังใจผมมาในทุกๆคลิปนะครับและวันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งอยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนคงจะรู้มาบ้างแล้ว ว่าน้องผู้ชายคนนี้หมดจากพนันอะไรและก็หมดเท่าไหร่ หลักๆก็จะดูเอาจากปกของคลิปเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่ออฟใช่ไลน์ของพี่ออฟไหมครับ พอดีผมมีเรื่องอยากปรึกษาพี่ออฟครับ คือผมติดพนันหนักมากครับผมหวนพนันหลายครั้งมากครับ เลิกได้นานสุดก็แค่หนึ่งเดือนครับแต่พอมีเงินไม่ว่าจะอยู่ในบัญชีหรืออยู่กับตัว ผมก็จะหาทางเอาไปเติมเล่นจนได้ครับ สำหรับประสบการณ์ติดพนันของผม มันยาวมากครับ ผมจะขอเล่าให้พี่ออฟฟังโดยสังเขปนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อวิน อายุเรียงนามตอนนี้ก็สี่สิบเอ็ดปีครับมีแฟนมีลูกหนึ่งคนมีบ้านมีรถมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็คือพร้อมทุกอย่างครับ ถ้าถามว่า ผมรู้จักพนันออนไลน์ได้อย่างไร ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ ผมไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อน ซึ่งบ้านเพื่อนของผมเขาเปิดโต๊ะสนุกเกอร์มีอยู่สี่โต๊ะ หลักๆพวกผม ถ้ามีเวลาว่างจริงๆก็จะนัดกันเพื่อไปแทงสนุกครับ และในวันนั้น ก็เหมือนอีกเช่นเคยคือ ถ้าใครว่างก็แทงสนุกวงเล็บไม่เมานะครับถ้าใครไม่ว่างก็กินเหล้าวงเล็บเมาแล้วนะครับผมตอนนั้นผมไม่ได้แทงสนุกครับนั่งกินเหล้า เพื่อนของผม ก็ซื้อเหล้ามาเยอะมาก และของกินปิ้งย่างก็เยอะแยะไปหมด ผมก็ได้ถามเพื่อนว่า เอ็งไปรวยอะไรมาวะทำไมถึงจัดชุดใหญ่จัง แล้วเพื่อนของผมก็ตอบว่า หากำไรจากเว็บพนัน เติมเงินเข้าไป สามพัน บาทได้มาหมื่นกว่า ก็เลยเอากำไรมาซื้อของ เมื่อผมได้ยินแค่นั้น ก็ถามเพื่อนว่ามันคือเกมอะไรวะ แล้วเพื่อนก็ตอบว่าเกมบาคาร่า และผมก็จำชื่อมันไว้ และงานเลี้ยงในคืนนั้น ก็เต็มไปด้วยมิตรภาพ กินอิ่มกันทุกๆคน พอวันรุ่งขึ้น ผมก็ search หาบาคาร่าใน Google แล้วก็เจอวิธีเล่น หรือไม่ก็อัตราการจ่ายเดิมพัน และก็ยังไม่พอได้เข้าไปดูใน YouTube อีก รอบนี้ชัดเจนมากขึ้นเลย เริ่มสนใจและก็ได้ไลน์ไปหาเพื่อน ถามรายละเอียดการสมัครต่างๆ และแล้วเพื่อนก็ให้ลิงก์มา แล้วก็ได้ทำการสมัคร พอสมัครเสร็จแล้วก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น ในจำนวน หนึ่งพัน บาท โอ้โห เติมเยอะมากนะครับผม จำได้ว่าตาแรกในตอนนั้นผมลงแดง สองร้อย บาท ไพ่ของน้ำเงิน ห้า แต้ม ของผม เจ็ด แต้ม ผมกิน แต่โดนหักค่าน้ำด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความคิดว่า เออ ที่เพื่อนเรามันเล่นได้เยอะ มันต้องลงเยอะกว่านี้แน่ และตาต่อไปผมก็ลงแดงอีก ห้าร้อย บาท ไพ่ของน้ำเงิน สาม แต้ม ผม สี่ แต้ม ผมกิน ได้มาเกือบ ห้าร้อย วันนั้นบวกเกือบ เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ได้ถอน ถอนปุ๊บ เงินเข้าปั๊บเลย ไวมาก และก็ได้ไลน์ไปหาเพื่อน บอกกับเพื่อนว่าเล่นวันแรกบวกมาเกือบ เจ็ดร้อย กว่าบาท และเพื่อนก็ดีใจด้วย พอคุยกันเสร็จ ผมก็เปิด YouTube ดูการเล่นต่างๆใน YouTube ต้องลงยังไง ถ้าเจอไพ่แบบนี้ต้องระวัง คือในนั้นมีสอนหมด พอดูหลายๆวัน มันก็เริ่มแก่วิชา จากปกติเมื่อก่อน ไม่เคยลงโบนัสไพ่คู่ หรือช่องเดิมพันอื่นๆเลย แต่พอพักหลังๆ เริ่มมีลงบ้างครับ เผื่อฟลุก แต่ในตอนนั้นผมก็ได้บ่อยมากครับ อย่างเช่นโบนัสเก้าหลัง แปดหลัง ไพ่คู่เสมอหรือซิกหกแต้ม และที่ผมจำไม่เคยลืมก็คือ ในวันนั้น ผมเล่นเสียไป สองพัน บาทแล้ว เหลือเงินใน user เจ็ดพัน ผมก็เลยได้ลงแดงวงเล็บ banker สองพัน บาท ลงไพ่คู่ สองร้อย บาท ลงโบนัส ห้าร้อย บาท ผลปรากฏว่าไพ่ของน้ำเงิน แปด สอง แหม่ม ส่วนไพ่ของผม สิบ สิบ เก้า ตาเดียวบวกมาเกือบ สองหมื่น ไม่รวมทุน ดีใจมากครับ อยู่บ้านเฉยๆ ได้เงินด้วย และในช่วงนั้นมีความคิดอยากจะหาสูตรเพื่อจะเอาชนะ และจะต้องได้ถอนและได้กำไรทุกวัน เริ่มไม่ค่อยสนใจธุรกิจแล้ว หมกมุ่นอยู่แต่กับบาคาร่า และผมก็เล่นทุกวัน แต่ก็มีได้บ้างเสียบ้าง โดยรวมผมก็ยังมีกำไรอยู่ เพราะเล่นมีวินัย และพอเข้าปี สองห้าหกห้า ผมเริ่มอยากได้เยอะ เพราะเห็นเพื่อนในเฟซเล่นได้เยอะ จึงเกิดความโลภ บางครั้งผมลงน้ำเงินไม้แรก ห้าร้อยบาท ผมป๊อกเก้าเจ้ามือแพ้ครับ ผมบวกมาห้าร้อยแต่ยังไม่ถอนครับ เพราะอยากได้พันห้าหรือไม่ก็สองพัน ทีนี้ก็รอจังหวะออกเดิมพัน ในช่วงครึ่งปีแรกมันก็ปล่อยให้ผมได้จริงๆ ลงอะไรก็ถูกเกือบหมด ไพ่มีแค่แต้มเดียวก็คือไพ่ของน้องนะครับ และตานั้นลงถึง ห้าพัน บาทเลยครับ ถอดใจแล้วคิดว่ากินไปเถอะ ปรากฏว่าเจ้าโบสถ์ผมได้กินเฉยๆเลยครับ โอ้โห แน่นอนมากครับ งงมาก ตอนนั้นคิดว่ามันน่าจะออกตามระบบไม่โกงแน่นอน และก็ให้กำลังใจวงเล็บการเล่นพนันกับตัวเองมาเรื่อยๆ เริ่มมีเงินก็เริ่มใจใหญ่ เวลาโดนมันกินหรือลงไม่ถูกสัก สองสาม ตา ก็จะหาเรื่องทบ จาก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน เป็น สองพัน คิดว่ามันจะไปไหนได้ เดี๋ยวมันก็ออก เพราะคิดแบบนี้จึงคิดแต่ได้อย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงผลเสียเลย และในปี สองห้าหกห้า มันก็มีเหตุการณ์อยู่หนึ่งช็อต ที่ผมเกือบบรรลัยครับ ก็คือในวันนั้น ผมจะหาค่าอุปกรณ์ในจำนวน หนึ่งพัน บาท ก็เลยได้เติมเงินเข้าไปเล่นบาคาร่า โดยผมจำได้เลยว่าผมลงน้ำเงิน หนึ่งพัน บาท ผมแพ้ครับ พอตาต่อไป ผมก็ลงน้ำเงิน สองพัน บาท ผมแพ้ครับ คิดในใจว่าจะมังกรแดงเหรอ เดี๋ยวลองดูอีกตา ดูซิว่ามันจะออกแดงไหม ตานั้นผมไม่ได้ลงเดิมพันนะครับ ปรากฏว่าออกแดง ใช่แล้วมังกรแดงแน่เลย ผมก็ลงแดง สี่พัน บาท ผลที่ได้คือน้ำเงินป๊อกเก้าแดงป๊อกแปด เงินใน user หมดวงเล็บ เจ็ดพัน บาทนะครับ และผมก็โมโห เติมเข้าไป ห้าหมื่น บาท ไปเห็นไพ่อีกห้องหนึ่งมังกรน้ำเงิน พอมั่นใจก็ลงน้ำเงิน แปดพัน บาท ปรากฏว่าไพ่ตานั้นออกเสมอ ผมคิดอะไรไม่ออกเลย ลังเลว่ามันจะตัดไหมหนอ ว่าจะรอดูแต่ก็กลัวพลาดโอกาส ก็เลยย้ำน้ำเงินเหมือนเดิม แปดพัน บาท รอบนี้เสร็จมันเลยครับผมบอดสนิท มันห้าแต้ม คิดในใจว่าเราหมดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะ เงินเหลือ สี่หมื่นสองพัน บาท ต้องเอาดีๆ เริ่มใจวิววิวแล้ว เริ่มไม่มั่นใจก็เลยเปลี่ยนใจมาแทงปิงปองบ้าง ลองดูวัดกันไปเลย และในตาหนึ่ง ก็วัดน้ำเงินไปเลย ตานั้นผมอัดไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไพ่ของผมหกแต้ม เจ้ามือเจ็ดแต้ม ผมโมโหมากแทบปาโทรศัพท์ทิ้ง เงินในยูทเหลือ สองหมื่นหกพัน บาท ผมเสียไป สามหมื่นหนึ่งพัน บาท พอตาต่อไปผมลงแบบขาดสติมากครับ ผมลงน้ำเงิน สองหมื่นสี่พัน บาท โบนัส ห้าร้อย บาท ไพ่คู่ ห้าร้อย บาท เหลือไว้ หนึ่งพัน และมันก็เหลือเชื่อครับ ไพ่ของผม แยกแยกเก้า ไพ่ของเจ้า หกสี่แหม่ม ผมเห็นดังนั้น ดีใจมาก ตะโกนดังลั่น เพราะบวกมาเกือบ สี่หมื่นห้าพัน บาท วงเล็บไม่รวมทุนนะครับ โอ้โห น้องได้เก้าหลังนะครับผม หักลบแล้วผมเหลือกำไรประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผม จากที่ตกเป็นรองถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็กลับมาได้นะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเลิกไม่ได้ครับ และก็ยังคงเล่นต่อเรื่อยๆ ไม่คิดถึงเรื่องเสียเลย มองเป็นการลงทุนอย่างเดียวเลยครับ จนเข้าเดือนบรรลัยของผม ก็คือปี สองห้าหกหก เสียตั้งแต่ต้นเดือนมาเลย จำได้ว่ามีเงินในยูท ห้าหมื่น กว่า แทงน้ำเงินประมาณ ยี่สิบ กว่าไม้ได้ ถูกไม่ถึง ห้า ไม้ คือเสียไปก่อนด้วยซ้ำถึงจะถูกให้นะครับ ก็คือไม้ละหมื่นหรือไม้ละ ห้าพัน มันกินครับ แต่ถูกไม้ละ สองร้อย ไม้ละ ห้าร้อย ชัดเจนมากครับ ไม่โกงจะเรียกว่าอะไร และก็เสียทุกวัน บางวันแทงทบก็มีเสียถึง หกเจ็ดหมื่นเลยครับ ไม่ฟลุกแล้วครับ และผมก็ได้จด record หรือยอดที่เสียไว้ การเสียของผมในแต่ละเดือนไว้ดังต่อไปนี้ครับ ทุกคนครับฟังดีๆนะครับ ดูในแต่ละเดือนว่าน้องผู้ชายคนนี้เสียเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวฟังไปช้าๆนะครับ เดือนมกราคม ผมเสียสามแสนกว่า เดือนกุมภาพันธ์ผมเสียห้าแสนกว่า เดือนมีนาคมผมเสียแปดแสนห้า เดือนเมษายนผมเสียหนึ่งล้านกว่า เดือนพฤษภาคมผมเสียสี่แสนกว่า เดือนมิถุนายนผมเสียสามแสนกว่า เดือนสิงหาคมผมเสียหนึ่งล้าน เดือนกันยายนผมเสียแปดแสนกว่า และเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมสามเดือนให้หลัง ผมเสียสองล้านหกแสนครับ เยอะไหมครับ เยอะนะ เงินจากธุรกิจสี่ล้าน เงินเก็บอีกสี่ล้าน รวมๆก็แปดล้านครับ ผมทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่เครียด เสียใจทุกวัน และก็ได้สารภาพกับแฟน คิดสงสารลูกมาก แฟนผมก็ดีมาก ให้กำลังใจผม ให้ผมสู้ใหม่ ผมรู้สึกสมเพชตัวเองมาก มีความรู้ความสามารถขนาดนี้ แต่มาติดพนันชีวิตติดลบเลย ตอนนั้นก็เกือบคิดสั้นครับ แต่ได้กำลังใจจากครอบครัว มันจึงทำให้ผมมีแรงสู้ต่อ และต่อสู้กับหัวใจของตัวเองมาโดยตลอด และทุกวันนี้ผมก็เลิกมาได้หนึ่งปีแล้ว มีความสุขมาก เริ่มมีเงินขึ้นมาบ้าง มีสติมากขึ้น มีความสุขมากครับ และขอฝากเตือนน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ฟังพี่ออฟไว้เยอะๆ ทำตามที่พี่เขาบอก ถ้าหมดแล้วก็ต้องยอม และก็จะต้องเลิกด้วยนะครับ ห้ามดัน ห้ามสู้เด็ดขาด ให้กำลังใจทุกคน สู้ๆครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ไม่ว่าเราจะมีเงินเก็บเยอะขนาดไหน มีสิบล้านหรือร้อยล้าน ถ้าเราติดพนันชนิดใดชนิดหนึ่ง แล้วไม่รู้จักยอมแพ้วงเล็บ ถ้าเสียแล้วนะครับ ยังไงก็หมด มันก็จะต้องมีสักวันจริงๆนะครับ โดยน้องผู้ชายคนนี้ก็หมด แปดล้านบาทนะครับ หลักๆก็อาจจะหมดเยอะกว่านั้นนั่นแหละ ถ้านับจริงๆนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณน้องผู้ชายคนนี้เนาะ ที่ได้นำเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์เสียพนันมาเล่าแล้วมาแชร์ให้พวกเราทุกคนได้ฟังนะครับ พอพวกเราได้ฟังแล้วก็ต้องมีสตินะครับ เตือนสติตัวเองนะครับ นี่ขนาดเขามีธุรกิจเขามีเงินในบัญชีเนี่ยเขายังหมดเลย เพราะอะไร เพราะเขาไม่ยอมแพ้นะครับ เขาอยากตามทุนที่ตัวเองเสียไปกลับมาคืน ก็เลยลงแบบหนักๆ ลงแบบอัดๆ เพราะคิดว่าตัวเองอ่ะมีเงินเยอะ ไม่น่าจะหมด แต่โดยรวมแล้วก็เหมือนที่ผมพูดในหลายๆคลิปเนาะ ไม่มีใครสามารถอยู่บนเส้นทางนี้ได้ไปนานๆ จะต้องเป็นคนที่มีเงินเท่านั้น ถ้าคนไม่มีเงิน ไม่สามารถอยู่บนเส้นทางนี้ได้ ก็ขอให้พวกเราอ่ะเป็นคนที่ไม่มีเงินนะครับ ถ้าเราทำงานได้เงินมาแล้ว เราเอาไปฝากไว้กับแฟนเราเลย หรือกับใครก็ได้ ที่เขาสามารถจัดการตัวเราได้ ให้เราอยู่แบบยาจก ทำชีวิต หรือดำเนินชีวิตเหมือนเด็กอนุบาลนะครับ คือไปขอเงินเขาใช้ ถ้าเราทำได้ในแต่ละวัน เราประสบความสำเร็จแน่นอน ยังไงคุณก็เลิกพนันได้ แล้วที่สำคัญที่สุด พวกเราก็จะมีสติมากขึ้น ถ้าวันไหนเราอยากเล่น อยากฝากจริงๆ เราก็ไปหากิจกรรมทำนะครับ ไปที่อื่น ให้อาการแห่งความอยาก หรือการอยากเล่น มันลด หรือมันหายไป พอมันหายไปแล้ว เราก็มาคิดดูนะครับว่า เออ เวลานี้แหละ เราอยากเล่น เราต้องผ่านเวลานี้ไปให้ได้ นั่นคือเรารู้แล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งผ่านไป วันที่สองผ่านไป เข้าอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง นั่นแสดงว่าเงินเรายังเหลือ จากปกติเมื่อก่อนเนี่ย เราต้องหมดในเวลานี้ บางคนหมดเป็นหมื่น บางคนก็หมดเป็นแสน หรือไม่บางคนหนักสุดก็หมดเป็นล้านนะครับ เห็นไหม เราคิดว่าตัวเราทำไม่ได้ อย่าพึ่งนะครับ เวลามันจะเป็นเครื่องพาเราออกไป อย่าพึ่งด่วนสรุป ให้เราลงมือก่อน บางคนนะครับ ขาดสติ ไลน์มาหาผมบอกว่าผมทำไม่ได้หรอก ผมพยายามหลายครั้งแล้ว เราต้องฟังคลิปดีๆ ฟังคำที่ผมแนะนำแล้วก็สอนดีๆ ณ ตอนนั้นน่ะ คือพวกเราอ่ะหมดใหม่ เราอยากตามทุนอยู่แล้ว เพราะเวลาในเว็บพนันเนี่ยมันไว แต่เวลาดำเนินชีวิตของเราก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมันช้า กว่ามันจะผ่านไป ก็ต้องใจเย็นนะครับ อย่าดึงต้นกล้าให้โตไว จำไว้เสมอว่า เวลาจะเป็นเครื่องพาพวกเราออกไปนะครับ เราต้องเลิกพนันวันต่อวัน หาชั่วโมงแห่งการอยากเล่นให้เจอ แล้วก็เอาเวลาที่ดีมาฆ่าเวลาที่เสียนะครับ ถ้าพวกเราทำได้ พวกเราก็จะสามารถเลิกพนันได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไปเลิกพนันวันต่อวันนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคนเสมอ ขอให้ทุกคนนะตัดองค์ประกอบสามอย่างออกให้ได้ก็คือ เพื่อน เวลาว่างและยอดเงินในบัญชีนะครับ หวังว่าทุกคนนะฟังคลิปแล้วคงจะทำได้กันทุกๆคนนะครับ โอเคผมก็ต้องจบเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ